เอาแล้วใช่ไหม
อย่ากระโดดเดี๋ยวยันหัว ปืนลง อะไรวะ ไม่วิ่งไม่วิ่ง ไหนลงหันได้แหละ ไม่กระโดดไม่กระโดดไม่กระโดดเดี๋ยวมันพังอะไรค่ะไม่กระโดดได้ยินไหม
พรุ่งนี้ซ้อมกลุ่มปิด ซ้อมกลุ่มปิด EP 44พี่น้อง
เอาไหม
EP 44นะครับกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิก live streaming นะครับพี่น้อง วันนี้ร้านฟินคลับเปิดปกติเด้อผู้ใด บ่มีร้านไปต่อกับไปฟินคลับเด้อพี่น้องชาวขอนแก่น ไปพุละ ฟินคลับพุละพี่น้อง กำลังตุ่มต่ำตุ่มต่ำทั้งหมดนะ ใครไม่มีที่ไปวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้มันหยุดเฉยๆไม่ใช่เหรอไปฟินคลับเด้อพี่น้องไปฟินคลับ หลังเที่ยงคืนกับไปรวดกำลังมวนแต่ว่าส่วนมากเพื่อนกับสิไปกัน4-5 ทุ่มเวลาประจำเขาเจ้า เวลาประจำเขาเจ้า เดี๋ยวจะปักหมุดอันนี้ไปให้เผื่อ FC อยากซื้อบัตรจองตั๋วพรุ่งนี้ ขายบัตรก่อนพี่น้อง ลูกก็ต้องเรียกบัตรก็ต้องขาย ซื้อบัตรรอบ EP วันที่8นะครับตั๊กแตนชลดามานะครับ ฮักคอฮักคอ ปักหมุดให้แล้วนะครับทุกคน ปักหมุดให้แล้วนะครับซื้อบัตรจองตั๋ว EP ที่44นะครับศิลปินรับเชิญพี่ตั๊กแตนชลดานะครับเป็นละครรอบนี้เป็นละครที่มีชื่อว่า I Will Survive นะครับผมหรือ เรา หรือชื่อเรื่องเต็มคือกูยังไม่ตายนะครับพี่น้องหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษคือ I Will Survive ลูกก็ต้องเลี้ยงขายบัตรก็ต้องขายด้วยพี่น้องเด้อทุกอย่างก็ต้องลั่นตามปกติ
ไหน ใน YouTube ไง
ระวังเด้อตั้งไว้ดี
แล้วก็โค แจ็คแบ็คโค
พี่เข้าไป
แจ็คแบ็ค เข้าแบ็คเข้าแบ็ค แจ็คแบ็คโบ แจ็คแบ็คโบฮะแจ็คแบ็คโบเหรอ
แจ็คแมคโคร แจ็คแมคโคร
EP 44 เปิดขายบัตรแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้นาริตะโตเกียวก็จะไปซ้อมที่โรงละครด้วยกันกับพ่อบิ๊ก
ใคร
รอบนี้กับสิโตเกียวได้ตากันจะขึ้นไปที่ อันโตเกียวมิวสิกด้วยพี่น้อง จะเป็นไงเด้อรอติดตามถ้าสิมุนไปปุยวองแลนออมฮัน
ใคร
ซื้อแล้วงับนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับผม บอสโน้ตก็มาเล่นด้วยอยู่ข้างหน้านี่แหละบอสโน้ตก็เล่นน้ำพี่น้อง
ใคร ใคร พี่นา
บอสโน้ตก็มาเล่นน้ำ
ใช่นาริตะไหมนาริตะ
ซื้อแล้วค่ะตอนนี้
ใครอะ หนูอะ
ขอบคุณนะคะ FC เรา
ใช่หนูไหม
มือบุกลงละครพี่น้องมือเนี่ยเอารูปไปเลี้ยงอยู่โรงละครใครก็ได้
ย่าหนู
ผู้นี้เอารูปไปเลี้ยงอยู่โรงละคร เทั้งเรียนเทั้งสอบคุ้มสอบนั่นแหละมือนี่แตกก็สวด มวนกรุ๊ป มวนกรุ๊ปมวนกรุ๊ป อะไรอ่ะ เดี๋ยวข้าวหนูมานะข้าวผัดหนูมานะอีกสักหน่อย โอเคไหมคะ หนูหนาวไหมเอายาลงไหม
ไม่หนูไม่หนาว
คือบ่หนาวเนาะ
ก็หนูเข้าเย็นๆนะ
เจ้าคือบ่หนาว เจ้าคือบ่หนาว
มันหนูไม่เลย
มือนี่ก็สิแพนก็สิไปใส่แน่ก็สิ สอบลงละครซ้อมลงละคร แบบซ้อมลงละครกลางวัน กลางคืนก็ไลฟ์สดกลุ่มไลฟ์สดขายบัตรบนเวที กับเบิดมืออ่ะพี่น้องมือนี่เบิดมือ พรุ่งนี้ทั้งวัน มือเบิดมือขายบัตรเบิดมือ
ระวัง ระวังนะเนี่ย เดี๋ยวจะทิ่มตาเนี่ยเราแหลมๆ
สวัสดีค่ะพ่อขอบคุณจ้าทำรอในกลุ่มแล้วพี่ในตาพูดเก่งเหมือนพ่อบิ๊กเลย แซ่บไร
อืม
แต่ว่าตีเขียวเด้อ
ติดแก้ว หนูฟัง
พี่ไหนเบางที่ซื้อไป ได้รับชม teaser ยัง ฝากกลุ่มปิด EP 44 ด้วยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับจิ้มลิงก์ที่เราปักบอกให้เลยนะครับ จิ้มลิงก์เด้อมันนี่เจ้าของค่ายโตเกียวมาเอง รอบนี้ รอบพิเศษ รอบพิเศษ รอบเจ้าของค่ายมาเอง เราเจ้าของค่ายมาเองพี่น้อง
ไม้ตีกลองไหนไม้ตีกลองไหนสีแดง มันสีน้ำไม่เล่นในบ้านค่ะ คุณก็ไปเล่นในบ้าน
ขอให้เธอด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณซีด้วยนะครับ ได้ยินแล้วลูกอยู่เพียงได้ยินน้ำมันได้ตาตกเกี่ยวข้าวหนึ่ง ทุ่มหนึ่งมันตื่นนอนประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ หน้าโรงละครเปิดให้รับชมไหมรอบนี้นะครับผมไม่ได้ขายบัตรหน้าโรงละครนะครับรอบนี้เราไม่มีขายบัตรหน้าโรงละครนะครับสำหรับรอบ EP 44 แต่ว่า FC อยากมามอบมาลัยอยากเข้ามา ชมในสตูดิโอเข้ามาได้นะครับ FC อยากเข้ามาชมอยากเข้ามามอบมาไล่เข้ามาได้เลยนะครับ รอบ EP พิเศษนี้
อะไรเป็นอะไร
ตกใจเบิร์ด ให้มันพูดได้เหยียบขา กินน้ำไหมคะ
หมอฟัง
ช็อกโกแลตติดแก้วนะคะ อาค่ะ
เป่า เป่าเป็นไหม เป่าเอาพูดสิเป่า เป่า เป่าครับ
รอบหน้าย่านกเล่นด้วย EP 45
เอานี่มาเป่าอ่ะ เอาเป่า เอาหนึ่งสองสามเป่า
แล้วเด็กจะนอนกี่โมง
โอ้ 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 โอ้
ก็ไปเรื่อยเลยพี่น้องตามภาษาเด็กหน่อยวันหยุดปิดเทอม นอนย่ามใดกันนั่นแล้ว ตามภาษารออนุมัติอยู่ขอบคุณนะครับตอนนี้สมาชิกเราในกลุ่มประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะครับที่ยังไม่อนุมัตินะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
2,000 กว่าคนแล้วที่ยังไม่อนุมัติตอนนี้เร่งเข้ากลุ่มเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับเข่ามือนี่มันแล้วพี่น้องไปหาเข่ามือมันจ่อมันจัน มือเนี่ยกันสียากมาลุมตุงนางรีพอทั้งลูกทั้งเต่าทั้งสีซ้อมตุ้งกีป้า
เป่ากันเป่ากันโอ้ยมาแม่ไป
มือนี่สู่สุพลังพี่น้อง
แอบหน่อย
มือนี่สู่สุพลัง
ก็ไปเอา
ทางนี้ก็รอจอบบึงเหมือนกัน ซื้อยังไงจิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดเลยนะครับจิ้มหมุดที่เราปักให้เลยนะครับในราคา129 บาท EP นะครับ I Will Survive รอบนี้เป็นแนว LGBTQ พี่น้องหลากหลายทางเพศนะครับพี่น้องเป็นเกี่ยวกับดราม่าเป็นหนังแนวดราม่าจะไม่ค่อยออกตลกเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นแนวดราม่าแบบ
เป่าผมไหมน่ะ
สนุกสนุกนิดๆแล้วก็ได้สาระได้ข้อคิดนะครับพี่น้อง ศิลปินรับเชิญก็พี่ตะกแตนแล้วก็พี่โตเกียวพี่ดาลิตะ
นี่แต่ไม่กระโดดนะลูก นาริตะ
กูดิ ลูกใครสิไปเจอศิลปินโตเกียวไม่ซีกันได้พี่น้อง
หัวถีไม่กระโดดไม่กระโดด เออ
สองเต้าน่ารักรอในกลุ่มแล้วจ้าเกือบ5 ทุ่มแน่เลยต้องเล่นเยอะหลับ นอนจะพ่งกับนอนเด็กๆอยู่ดอนหรือขอนแก่นขอนแก่นจ้าอยู่ขอนแก่น ตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะจ้า อ้าวเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อ จะไปโรงละครเหมือนเดิม มารอบนี้เล่นกับย่านกแล้วจ้า ลิงไม่ขึ้นตีพี่น้องลิงบ่ขึ้นตีลิงขึ้นบ่ คันลิงบ่ขึ้นก็ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวเลย ครับถ้าลิงไม่ขึ้นก็ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวเลยจบ ลิงบ่ขึ้น
เอามวนบ่ มวนบ่ มวนบ่ มวนทั้งนั้น
เออจิ้ว
อุ้ย
จิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว
กับข้าวมาแล้วเด็กกำลังมา ของ ลุงโน้ตมาก่อน
เอากินก่อนลุงนดหน่อย
สักที่หลังลูกเด็กทุกคน
มันไหนมันหน่อยมันหน่อยยัง
มาแล้วมาแล้ว
ป้าลุงนดกินอาหารอย่างนี้อาหารคนป่วยตี
พี่น้อง
เรียกเสียงนะ
เขาเปียกเซียน
ข้าวเปียกกินได้ก๋วยจั๊บมือก็ไม่กับก๋วยเตี๋ยว
มันจะหมักเสียงนะเนาะ
พูดไปพูดแล้วรู้สึกกินข้าว
เราจะมาดูการกินข้าวเปียกเส้นเมียงขอนแก่น
โอ้
ก๋วยจั๊บ
อะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ยหัวหนมเหรอใครทำขนมหกเนี่ย
นัวมาก นัวหัวหลก
กินน้ำไม่หลายดีกว่า
บิ๊กพี่จะกินเขา
มาหวาดอัน มาหวาดอัน
ยุเขาไหมไม่ยังกินไหม
รีบละ ก็ได้ว่าช่างกินแล้วกินเอง
พี่น้องข่อยสั่งแกมากินเองเนี่ยนี่ผมยังกินเลยไปเปิดโรงเรียนไม่ได้น้ำ เอาออกไปทางโน้นไปให้ดูพี่เกียวมัน
ยังไงหลังลูกเด้อ
เดี๋ยว
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมา
ขึ้นแล้วค่ะ
ฉันบอกน้อง
เขาเมนบ่
ไม่
อ๋อ
ขึ้น
กระโดดไม่กระโดดเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันเสี่ยงจะ
ว่าน กุมปิด
หัวทิ่มพื้นนี่แหละ
ขายบัตรไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
ดูนะที่เป็นเงิน
บ่ขายกับอะไรได้มือเงินสอบใหญ่เดียว มือเงินสอบใหญ่เดียวเด้อโตเกียวในตาอยู่กับย่าเด้อ พ่อจะไปซ้อมเด้
เห็นเราดีใจเราได้เลี้ยงหลาน
เดี๋ยวป้าดูนะคะเดี๋ยวป้า
เราบนนอนเลย
เดี๋ยวนี้ ตะกี้นี่อย่างนั่นแต่ไอ้ตัวเกียวไปไก่เลย
เดี๋ยวนี้ให้ไก่เด้ให้บายเด้
บ่ไก่บ่เลี้ยวเบิ่งหน้าพร้อม
องานไก่บ่ได้
เน่โอ้เพื่อน โอ้ยกุ๊กกุ๊ก
8 เมษายนครับมีเวลาซื้อตั๋ววันนี้กับพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนแค่ครึ่งวัน สมิจะเป็นแย่กันไส้อัน
มือสุดท้าย
มือไทยแย่กันดีดี
อันนี้มันนั่งไปท่าน
บ้านฮักอันผู้ใดมีฟูดทักฟูดยังกะแจ้งอัปเดตได้เด้อหน้าเฟซบุ๊กได้พี่น้องเพราะว่าสิได้วางแผนหม่องวางอาหารเมื่อมันมาหอดเราเต็มไปเบิด
นี่หม่องว่างเนาะ โต๊ะบ่พ่อบางเทียน่ะ
ใช่ไม่ฟูดทักเดี๋ยวพูดแล้วก็พูดดีกว่า
ขอกูทักนั้น
พอเราพูดก่อน พูดก่อนประทับเพิ่งแจ้งว่าจะเลย บอสเซอร์ไพรส์ อย่าเซอร์ไพรส์กันเลย พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่กลุ่มปิด
โอ๊ะเดี๋ยว
โอ้
มาพอดี
บ้านฮักแฟนคลับ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อาหาร support
เมื่อกี้น้อง
แจ้งที่เพจค่ายโตเกียวเลยเด้อจะได้จัดที่วางอาหารไว้นะครับ
เหรอน้องหอมแก้มเหรอ น้องหอมแก้ม
โรงละคร
น้องหอมแก้ม
น้องบอกเมื่อกี้น้องดูปาก ดูเอ๊ะ ดูแต่หนูก็โอ้เยอะแยะเลยเจ็บแบ็คโก
แล้วก็ขอดูหน่อยบ่ล่ะ
แจ็คแป๊บหู
แจ็คแมคโคร
โอ้ย
หูจะมาจะเป็นหูอะไรตา
กุ้งไหม
กุ้งจัง
แจ็คแมคโคร
อะไรลูกกุ้ง
บ้านฮัก
กุ้งแม่ รายการนี่อย่างว่าเพิ่งคือยืนถ่ายอย่าง
โอ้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 
กินข้าว
ฟู้ด
มีคนหน่อยไปไหน
ซัพพอร์ต
นี่สั่งมาให้
ไปล้างมือไป
บิ๊กสั่งมาให้อยู่
นาริตะไปล้างมือไป ไปล้างมือกินข้าวไปล้างมือก่อนค่ะ
ทำไมคะ
ทุกครั้งต้องล้างมือค่ะ
ทำไม
เอามือจะได้สะอาดไง
เอาอะไรเนี่ยเปลี่ยนลงมาโอ้หายแล้ว
เปลี่ยนให้แม่
ไปมาไปล้างมือ
ไปล้างมือไปลูกไป
มากินข้าวครับล้างมือมากินข้าวครับ
ไปล้างมือ ไป จ้ะ เอานี่วางไว้ก่อน
ไม่ฟัง
ข้าวผัดใช่ อันนี้ของพ่อจ้าอันนี้ของพ่อจ้า
ทำไมมึงพี่น้อง้
โอ <laughs> ก็บอกสั่งบางหุงว่าไม่ได้สั่งก๋วยจับ
เอา
มันเป็นแหม่นะ
บางเว้นเนี่ยกินแต่งงกัน สอน
เขาไปโรงเรียนของเด็กหน่อยของเพื่อน
ฟังได้หน่อย
อยู่หน้าซายุติจะไปใส่ด้วย
บอก โนเปรี้ยว
นี่กะเพรา หมู หมูอะไรนะไม่ถูกละ
โอ้จะกินได้ดีด้วยเนี่ย กะเพราเนื้อนั่นเนี่ย
รอเนื้อ
ใช่
มันแบบกินมากเนี่ย
อันไหน
เรื่องนี้ดีว่ะ
ให้คนอะไร
ไข่ข้นนี้เดี๋ยวแกะทีละอัน ตาดี
ไข่ข้นเบบี
โอ้อันนี้ของคุณพ่อนะฮะ
ยังมันยังอันมันแบบเด็ด
ไม่ไฟฟ้าที่บอก
อ๋อ ไอ้ร้านไอ้ญาเรียกกันนะด้วยดานเด้อญาดานเด้อ เพื่อกันเด้อ มืออื่นนี่คอยกระสิ ตามมาตามนั้นอยู่พี่น้อง มาเรานี่เรื่องอะไรล่ะบ่ให้บ่ห้องกันแล้ว แต่เรากวนนี่ปุ้ย ปวดระบ้างบ่ได้ยังท่านหรอ
กินข้าวกับอะไรล่ะ ก็เลยล้างท้อง
เอาลูกมา พวกเขาใครคน
ไปกินข้าว
นี่ตากินข้าวครับลูก
มาค่ะ
มาเร็วกินข้าวเร็ว
ฮะ กินไหมตาข้าวผัด
ไข่ข้นด้วยนะ
ของเล่นของเล่นเอาเก็บก่อน
หมูโตเกียวข้าวไข่ข้นหนูนั่งนี่หนิมานั่งตรงนี้ จะกินเอง
ต้องหัดกินเองค่ะ
เขาจะกินเอง
เก่งมากเลยกินเองได้เนี่ย
กูจะเอาช้อนอันไหนเอาอันไหนช้อนไหน
เก่ง
ผักกูก็เขี่ยออกก็ได้หนูกินน่ะนะเอาไปออก
จะกิน
หนูกินเก่งมากโอ้กินเป็นปะ
เก่งมากเลยกินผักเป็น
คนอะไรกินผักก็เป็น
ลุงนนท์กินผักตอนอายุ10 ขวบถึงกินเป็นเลยนะ
นี่
บ่มักมันมา
ไม่นก
แมน
ผมไม่นกได้กินด้วยนะ
แม่
ไป
เอาไหมนี่
มืออื่น
โอ้
เป็นแนวไอ้ทำมืออื่น
แค่กินอย่างเงี้ย
กินแม่
กินรสแต่เราบอกกิน
ฉันเขาแรง
สั่งเบอร์ขึ้นล่ะกินรส
แมนจังยังไงเยอะล่ะ
เดี๋ยวกินเองเป็นไหมนี่
ต้องไปอยู่ในป่าเด้นี่
อยู่ไก่ฟินขับอยู่ฟ
บ่ไก่เด้อไก่เติมอยู่เด้อ
แจ็คโลมานี่
ไก่อยู่ในน้ำหนักเนาะ
สี่หาโลหนอ
มันออกมาสร้างฟงซื้อ
เอาสองนะ สอง นั่งลงนั่งลงก่อน
กินก้อนหลานก่อน
เท่าไหร่เนี่ยจักบาททึบได้หลายเลย กินเองเป็นไหม ลองกินเองดิ
ไม่เกี่ยวยังกินไม่เป็นหรอก
เป็นมันเลือกให้เธอนะ
จริงเหรอ
สามมันไงไปบ้างดูได้อยู่
มันมีช้อนเด็ดอยู่นะเห็นอยู่นะ
ไม่พาพี่สมุดมาเล่นกับเกียวหรอครับบอสโนต
นี่บ่
พรุ่งนี้ไงครับ
มือกันพี่น้องเอ็มวิน
นังกังเว้นถ้าเด่นเอาไปกินในบ้านบอล ว้า มาสมมติว่าจะทุ่มหนึ่ง
เขาไม่สายร่างของบ้านของเขาเลย
ทุ่มหนึ่งเนี่ยคืนแล้ว
ซิมือไข่เขาขมเข้มมาลูก ไข่คนเจ้า
จืดเหรอจืดไม่จืดเขาใส่ยัง
ครับ อร่อย กินแล้วก็เป็นปั๊บ กินโชซีด้วยเนี่ย
โชว์เร็ว
อร่อยไหมคะลูกแซ่บปะ แซ่บไหมเนี่ย
จะได้เขาล่างเลย
เอาเนี่ย
นี่ เดี๋ยวยังโทรหาพี่เธอออกไป นาริตาเดี๋ยวลุงมาหาใหม่นะครับพรุ่งนี้นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เอาอะไรอีกไหมเดี๋ยวลุงซื้อมาให้พรุ่งนี้ของเล่นเอาอะไรอีกไหมหรือว่าเราไปเลือกเอาเลย เลือกเอาเลยเนาะเดี๋ยวจะพาพี่ภูผามาด้วยนะ
ผู้ผา
จะไปนำคุณฉันจะวางกล่อง
นั่นแหละ
ไปนำคุณ
พี่น้องไปกันด้วย
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันนะบัดดี
เดินซ้ายเฝ้าล้านเขาล้าน
จังเลย
มาเหรียญน้ำหลานพี่น้องถึงสิเขาล่างเขากระโทษน้ำต้องหิวเขา สั่งกินก่อนเลย
แก้วนาริตะนี่
ค่ะ
นาริตะนี่แก้ว
ไม่ได้ตากีผักก็เป็นแล้วนั่นน่ะ เก่งเถอะวะ ลุงนวลมาเหรียญน้ำพี่น้อง
ไข่เจียว
ลุงนวลมาเหรียญน้ำ
พ่อรู้
เก่งมาก
พ่อ
โอ้โหใครสอนหนูกิน ใครสอนให้ตากินคะ
นี่แก้วหนูนะเนี่ย
อันนี้แก้หนูนะลูก กับข้าวพี่น้อง
ไม่มี ไม่มีหลอดอ่ะ
เอาน้ำเหรอน้ำ
ยกเอาเลยไงล่ะเขายกเอาเลยยกเอาเลย
ชอบน้ำอร่อย
ที่จริงเราต้องหันหาใส่แก้วพลาสติกแล้วจะยกเอง
มันมีรู้เขามีอยู่เรื่องเขาน่ะ
ยกเลยค่ะไม่ดูดค่ะ
หันบอกให้มันเลย
โอ้พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เขามีครับ
เห็นเนาะโตเกียวมันกินเองเป็นแล้ว
ไม่อยากกินลายเนี่ย
พ่อ
อะไรคะ
ตบตามันเบะ
เหม็นโอ้
อร่อยบ่แซ่บบ่ แซ่บไหม แซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บ แซ่บครับ เพื่อนบ้านเต็มหมด
ตุ้มปั๊มปั๊มอะไร
เพื่อนบ้านมันเจ้าแล้วว่ามันสงกรานต์เปียกกันหมด
ชิมดูอันนี้
เออใช่มันติดมันเนี่ย
เสด็จเตือนประมาณอะไร มาเป็นอะไร
เสียงเขาอยู่บ่ห้องน่ะเก็บเสียงบ่
ขอค่อยๆ อร่อยไหม
อ๋อในบุฟเฟ่ต์มันเขาแจกคนฟรีเด้อเนี่ย หรือว่าแข่งกิน
แค่นั้นจริง
แข่งกินตัวเอิ้นนักตี
พ่อ
กินพ่ออิ่มก็ออกมาเนาะ กินพ่ออิ่มก็ออกมาบ่ต้องไปกินหลาย
โตเกียวไม่ให้แล้วใกล้คุณย่าได้แล้วนะ
ตะกี้หายเด้อเดี๋ยวนี้
เราล่าสุดกันไทย
โอ้เหลียวไก่ไก่กับอะไร
นี่ทำใจมากเลย
มีหาวเลยดี
ว้าวเก่งจังเลยกินผักก็เป็นด้วย
เฮ้ยดีจะให้ดีเยอะ กินได้หมดไหมกินหมดไหมเนี่ย
ว้าจะกินเบิร์ดเนี่ย ใหญ่เลยมืออื่นเนี่ย
หากออกหมดแรกวันนี้ก็
ถ้า หนูกินหมดทั้งจานแล้วพรุ่งนี้หนูโตเลย สูงเลย ได้นาตีกินแต่เราผัดกะเพราน่ะ แต่ยังวัน
พ่ออันนี้หายแล้วเหรอ
กินน้ำหมดแล้วนั่งก่อนนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนไอ้คำหนึ่งโอ้มันจะเต้นเสื้อกระเจ้า แซ่บแซ่บ อ๋อเขาไปเขาเธอละหน่อยคนเขากันไว้
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่นะครับ
อีพี่ยังไง
EP 44ละครที่มีตอนชื่อว่า I Will Survive เดี๋ยวพี่น้อง I Will Survive
ตั้งแต่ แขกรับเชิญเหรอ โอ้ ฉันเป็น FC นั่งเนี่ย นาริตะกินข้าวแล้วดิ
หนูลูกพี่ก็ต้อง งำงำ
ว่าคนไหนที่กินข้าวเก่งเลย ยืนกับตื่นที่สวยก็ได้ดอกฮอลิเดย์มันโรงเรียนปิดไง แซ่บปะนั่น
ประมาณนั้น อร่อย
จะอะไรน้ำสั่งบุอันนี้น้ำผู้ใดช่างลงไปทุกทีพยานนท์ขึ้นอันนั้นเลย
พี่น้องมากินเมื่อกี้หรือเปล่า
เอาไปแล้วบอก
ไม่รู้ ไปรถมาลูกค้าไป
ไม่แม่นว่างขวดน้ำไหมอะไรข้างนอกกันเลย
ไม่งั้นถ้าว่างไว้เราต้องเอาหยังมัดไว้เป็นสัญลักษณ์ อ้ามก่อนอ้ามโอ้ยจริงๆเลย กินข้าวดีนะ
เกือบแล้ว อาบน้ำมา
เกือบแล้วน้ำนี่น้ำ
กินใกล้กับเป็นนี่ละ เดี๋ยวต้นน้ำ
อีหลีเป็นหิวจะน้ำจะกินน้ำเบิดแต่มานี่สองขวดแล้วเดียว กินเบิดขวดเต็มๆอ่ะ ไม่ต้องดูดดอกยกเลยประตูแล้ว โตแล้ว กินหลายเติบด้วยว่า
เยอะเยอะ
ทุเรียนเห็นไหมทุเรียนอ่ะ สอนทุเรียนนะ อิ่มแล้วนี่อิ่มหรือยังนี่อิ่มแล้วทำทานเอาคำสุดท้ายได้ไหมเอาคำสุดท้ายอ่ะ ไม่ไหวละ
เดี๋ยวดิมันหยับกัน นี่เลย
ทุเรียน ตัวไหน
วางตักไม่ดี หาขึ้นมา หาขึ้นมาค่ะ
สับหมูกรอบนาริตะไม่กินผักสีเขียวเหรอ ผักมีประโยชน์นะคะ
เคี้ยวอยู่เนี่ย
เยอะอยู่
เคี้ยวหมูอยู่ ขอ FC อ่านว่ายังไง
ฉันหายน้ำมัน กล้องห้วยไร่ที่ว่าไปซอยเห็นไหม เราไปซอยตึกถล่มไหม
อืม
แต่คนอีสานเนาะ เอาคำสุดท้ายก่อนเอาสุดท้ายอีกแล้วเอานี่ เคี้ยว ไปเรื่อย ไข่เจียวไข่เจียว ว่าเป็นมาไข่บ่ เอาข้าวด้วยนี่ไงไข่เจียว อ่ะ เอาอะไร เอาข้าวเหนียว
นั่นแหละข้าวเหนียวนั่นแหละเอาใส่เอา